สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราจะมาดูกิ่งพันธุ์มันสำปะหลังนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการตัดกิ่งพันธุ์นะครับ ตัดต้นมันแล้วก็ไถเอาหัวมันไปทำการขายและจำหน่ายมาเป็นเงินนะครับ ทุนสำหรับในการปลูกมันครั้งต่อไปแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะใช้จ่ายในครอบครัวนะครับ แล้วก็มาเป็นทุนในการทำมันครั้งต่อไปนะครับ กิ่งพันธุ์มันสำปะหลังที่เรามีเราก็จะมาเก็บรักษาไว้นะครับ ตอนนี้ก็จะมาเก็บรักษาไว้ตอนนี้นะครับ เตรียมไว้อยู่เพราะตอนนี้ยังขุดมันยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้คือกิ่งพันธุ์มันสำปะหลังที่เรายังไม่ได้คัดแยกนะครับ และเตรียมกิ่งพันธุ์ไว้สำหรับฤดูกาลหน้า โดยจะจัดเก็บไว้แบบนี้นะครับ ก่อนที่จะมานะครับ เตรียมดินปลูกนะครับ แล้วก็คัดแยกกิ่งสมบูรณ์ กิ่งไม่สมบูรณ์นะครับ กิ่งที่ใช้ทำพันธุ์และกิ่งที่จะต้องโละทิ้งออกไปนะครับ ตัวนี้นะครับ โดยเราก็จะทำการคัดเลือกนะครับ กิ่งพันธุ์อันนี้นะครับ มันสำปะหลังแขกดำนะครับ พันธุ์แขกดำนะครับ หัวดกนะครับ อันนี้ก็จะเก็บไว้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะมีนะครับ เราก็จะพักไว้กองเป็นนี้ก่อนนะครับ หลังจากที่ขุดมันเสร็จแล้ว ก็จะทำการเตรียมนะครับนะครับ เตรียมเพื่อที่จะเป็นปลูกครั้งต่อไปนะครับ ก็จะมีนะครับตามต้นไม้นะครับ ที่อยู่ตามต้นไม้นะครับนะครับก็ไปดูตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเก็บไว้แบบนี้ก่อนนะครับ ใต้ร่มไม้นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะมีต้นนู้นนะครับ ต้นนู้นนะครับ เราก็จะมีกระจายกันอยู่ทุกจุดนะครับ รอบสวนนะครับ กิ่งมันสำปะหลังแขกดำนะครับตัวนี้นะครับ ก็ส่วนมากก็จะมีเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ภายในหมู่บ้านนะครับ ก็จะมาขอนะครับ แล้วก็เอาไปปลูกนะครับ เพราะว่าหนึ่งกิ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีกิ่งนะหนึ่งกิ่งนะครับ มันก็จะสามารถสับได้ท่อนละยี่สิบห้าเซนก็จะได้สามท่อนสี่ท่อนนะครับ ซึ่งพื้นที่ห้าไร่นะครับ ก็ไร่ละ สองพัน ต้นนะครับ